ออกไปหาปลาลำน้ำชีครับ นี่ครับ วิถีชาวบ้านนะครับ ปลดปลา มีคนสองคนกับควายสองตัวครับ อยู่แถวนี้ เบิ่งครับ มาเบิ่งเด้อ ว่ามันสิได้หลายได้น้อย อ้าว <laughs> บ่ได้จักโตบาดนี้ ว้าย ไม่ใช่แล้ว โอ้ พี่ครับ โอ้
ใช่หมดนี่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ พูน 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 พูน
พูนน่ะ
โอ้ ไผละสิปลดซอยบัดนี้มึง โอ้ พูน
พูนน่ะ ควาย พูน พูนน่ะ ยังควายบ่ พูน ควาย ควายนะ
ฟ้าวปลด ฟ้าวปลด ปลดแล้วก็เมือครับ เอายกขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้ ปลาเขา
โอ้ ยังคุยหลายนะ
ขึ้นหลาย
ตาย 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 ขอรอ
เออ เอา หยุดไว้ครับพี่น้อง เฮามาใส่ปลา โอ้ พูนครับ พูนครับ พูน พูน ปลาเบิ่งครับ โอ้ย ปลายังมาโผดมาเหลือแถวบู๊
ตาย ตาย ตาย
ตายเบิด ปลาหยังเขาเอิ้นนี่ ปลาหยัง
ปลากุ่ม
ปลากุ่มบ่
ปลากุ่มแล้วก็
ปลากุ่มแห่งลำลุ่มน้ำชีบ่
ปลากุ่ม ปลาขาวมน
โอ้ ขาวมน ผมไปเฮ็ดปลาแดกเนาะ
คอยสิเบ็ดสมมัน
หลายแฮงครับ โอ้ย พูน
คั่วปลานี่ก็เด็กเลย
บ่ได้ไปหาผู้สาวเลยครับมื้อแลง ผู้สาวหนีเบิดละ <laughs> ข้าจะปลดปลา มาเบิ่งครับ โอ้ เบิ่งปลาครับ โอ้โห
โอ้ ตายแล้ว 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 ไส้หมดเลย
ไปกับบ่ได้มา
โอ้ ตายหมดเลย สงสัยจะค่ำ
ไปกับบ่ได้มา
สงสัยจะค่ำคามองแล้วครับวันนี้
ยังไม่ทันตาย
เหมือนห่าวจากมาอะไร กินเหล้าได้ มีแต่ว่าไป ไป ไป อันนี้ก็บ่เคยปฏิเสธจักเทื่อ ไปก็ไป
พวด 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 เพี้ย ตัวใหญ่เพี้ยเลย <laughs> เพี้ย อุ้ย ข้างล่างไม่มีอะไรครับเนี่ย มีแต่ปลาทั้งนั้นเลย น้ำแข็งไม่มีอะไรนะครับ มีแต่ปลาเนี่ย
บ่ได้เฮ็ดมองอันนั้นไว้ มอง ไม่สิพ่อเฮ็ดให้
เอา ยก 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 พี่ยกเบิ่ง ยกเบิ่ง โอ้โห มันสิปลดน่ะได้บาดนี้พี่น้อง เพิ่น เบิ่งผีบ่ายกขึ้นยังได้อยู่นะ
โอ้ย บอกว่า
ยกอยู่เบิ่ง นะ ยกให้เบิ่งแหน่พุ่น
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
เบิดอยู่สี โอ้โห
ไม่โคตร
โอ้ ใส่เบิ่งมึง
ไผสิว่า เจ้าเป็นเจ้าของแม่นบ่
ใส่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ไปทางใดวะ
เดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยวก่อน อย่าไป
เบิ่งอย่าฝ่า โอ้
เอา
โอ้ นะฮะ
เดี๋ยวท่านขุนสิบ่ให้ ท่านขุนสิเสี่ยง
โอ้ โอ้ โอ้
แล้วก็เสียมองกัน
นี่
คอยไว้อยู่พุ่นละ
โอ้ ปลดปลา ปลดแล้วอยู่บ่ 2 ทุ่มมื้อนี้ครับ อ๋อ
โทรศัพท์ตกน้ำไหมนี่ เรียบร้อยเบิดเสีย
กันน้ำอยู่
ฮอดเมียก็จมได้บัด โทรศัพท์ก็เสีย
เมียไม่มีรุ่นนี้ ดูเมียไม่มีครับ
สาม แต่สิเข้มหรือบ่เข้มบ่ฮู้จัก มันชิมบ่ได้เนาะ กาเอา
แกะเบิ่งเลย
หมดแล้วครับ
มือแกะ
บอกวาย
เนี่ย อีตัว
บ่เคยแกะ
ครับ ผลสำเร็จของเราครับ
ขอบคุณ
ไม่รีบครับ ของที่เราต้องการได้มาแล้ว ได้แบบปลาครับ โอ้โห ชีวิตบ้านนอกครับ
เฮ้ย สองคนเนี่ยจะเสียเอาอ่ะ ไป ไปเร็วๆ ไปท่าน ไปท่าน เขาเสีย
อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง บ้าหรือเปล่า โอ้โห มันสีลงคอ โอ้ย ไม่ไหว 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 แบบเนี้ยไม่ไหว ต้องไหวแล้ว ปลาของเราที่ได้มาเมื่อกี้ครับ โอ้โห
อุ้ย หลายบาท เอา
โอ้
เอามาใส่ไปแบ่งกันในเมือง
เออ น้ำแข็งใส่น้ำจิ้มมะนาว
ครับ ที่หามาครับ
เอาอีก
บ่ ข่อย